LDL หลายคนอาจจะรู้จักในนามของไขมันเลว เดี๋ยวก่อนไตรกลีเซอไรด์นะคือไขมันที่มันเลวจริง ๆ ดังนั้น LDL เนี่ยไม่ได้เลวเสมอไป LDL เนี่ยจะเลวได้ต่อเมื่อเรามีปัจจัยที่ทำให้ LDL อักเสบ มีพุงและ LDL สูงนี่ไม่ดี แต่ถ้าเกิดคุณมี six pack และคุณ LDL สูงเนื่องจากคุณกินแป้งต่ำคุณกินคีโต คนละเรื่องกัน LDL ก็มีเกณฑ์อย่าสูงเกิน 190 ถ้าสูงเกิน 190 คุณหมอจะเริ่มให้ยาสแตติน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า LDL มันเลวจริง เราต้องมาดู LPA หรือว่า Lipoprotein A ซึ่ง LPA เนี่ยเป็น LDL โคตรเลวจริง ๆ มีหน้าที่ไปอุดตันอวัยวะสมอง หลอดเลือดแดง หัวใจ LPA ถ้าเกิน 50 ไม่ดี ค่านี้เนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์แทบจะไม่มียาตัวไหนมาลด LPA ได้ ตัวที่ 2 คือขนาดของ LDL เขาเรียกว่า ApoB ซึ่ง ApoB มันจะเป็นโมเลกุลที่คอยเกาะโมเลกุล LDL ของเราอีกทีหนึ่งยิ่งเยอะยิ่งอุดตันเยอะ ApoB ถ้าอยากจะลดต้องไปเสริมสารต้านอนุมูลอิสระในเลือด อย่างเช่น CoQ10 หรือว่าวิตามิน C ก็จะช่วยลด ApoB แล้วก็ LPA ได้ ใครอยากศึกษาเพิ่มเรื่องของโคเอนไซม์ Q10 พิมพ์ว่าหัวใจ